พรีวิวก่อนเกมนะครับเชลซีนะครับจะไปเจอกับทางด้านของฟูลแลมนะครับโอ้โหเกมนี้เป็นเกมที่วัดใจพอสเหมือนกันนะว่าถ้าไม่ชนะอาจจะเด้งไปอยู่เต็งสามได้นะครับสำหรับคนที่จะโดนปลดนะครับก็แผนของเชลซีนะครับคาดการณ์จากฮูสกอร์นะครับคาดการณ์ว่าน่าจะมาในระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะประตูเป็นทางด้านของโยโย่เปโตวิชนะครับแบ็กซ้ายเป็นรีไวโคบิลแบ็กขวาเป็นมาโลกุโซส่วนกองหลังคู่สองตัวเนี่ยเป็นเตียโกซิวาพี่ใหญ่ของเรานะคู่กับอักเซลดิซาซี่ กองกลางสามคนนะครับเอนโซคู่กับไกเซโดแล้วก็กลางลุกเป็นกาลาเกอร์นะปีกซ้ายเหมือนเดิมครับสเตอร์ลิงปีกขวาโคพาเมอร์กองหน้าอาร์มันโดโบรจะนะครับโอ้โหคนนี้ถือว่า top form เรื่องการที่ไม่มีส่วนร่วมจริงๆนะโอ้โหนัดที่แล้วแทบจะไม่เห็นเลยนะครับส่วนตัวเจ็บของเชลซีนะครับก็หน้าเดิมๆนะครับเอาผอกีฬาก่อนเวลลี่โฟฟาน่านะครับเอ่อแล้วก็รองผอกีฬาเนาะลีดเจมแล้วก็มาร์คคูริยาก็พักไปสามเดือนนะเออยังไม่หายเจ็บกลับมานะครับส่วนลาเวียก็เจ็บโรเบิร์ตซันเชสก็เจ็บยังไม่หายเลสลี่อูโกชุกบูก็เจ็บยังไม่หายเทเวอร์เอ่อเทเวอร์ชาโลบาก็ยังไม่หายเจ็บเหมือนกัน เบอร์นัวเบเดชิลเช็คฟิตเบนชิเวลเช็คฟิตคานิชูบูเบงกาเช็คฟิตคริสโตเฟอร์เอ็นคูเช็คฟิตนิโคลาแจ็กสันไปเล่นบอลที่ทีมชาตินะครับส่วนทางด้านของฟูลแลมเนี่ยกุนซือมาโกซิวานะครับคาดการณ์นะน่าจะมาในระบบแผนเหมือนเชลซีนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นเลโน่แบ็กซ้ายโรบินสันแบ็กขวาคาซิเน่กองหลังคู่สองตัวดียอฟคู่กับอ่าอันดาราเบโยนะครับอ่านผิดขออภัยกองกลางสามตัวนะครับลีดคู่กับ ฟีฮินห้านะครับอ่านผิดขออภัยกองกลางลูกนะครับเป็น ปาเลล่านะครับส่วนปีกซ้ายโอ้โหอันนี้เด็กเก่าของเรานะครับวิลเลียมปีกขวา คาโดวาลีดนะครับส่วนกองหน้าคิมิเนสนะครับส่วนตัวเจ็บของฟูลแลมเนี่ยมีทางด้านของอาดามาเตาเล่ที่เจ็บคนเดียวนะทีมลีมก็เช็คฟิตอยู่คาวินเบสเซ่ก็ไปเล่นบอลทีมชาติอเล็กอีโวบี้ไปเล่นบอลทีมชาติโฟดีเบโอตาโอเล่ไปเล่นบอลทีมชาตินะครับนี่คือ ตัวเจ็บของฟูลแลมแล้วก็ตัวเช็คฟิตนะครับส่วนอันดับตารางคะแนนเนี่ยเชลซีนะครับ อตอนนี้นะครับชนะแปดเสมอสี่แพ้ไปแปดนะครับมียี่สิบแปดแต้มอยู่อันดับสิบของตารางนะครับส่วนฟูลแลมชนะเจ็ดเสมอสามแพ้ไปสิบมียี่สิบสี่แต้มห่างจากเชลซีสี่แต้มนะครับอยู่อันดับที่สิบสามของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับส่วน head to head คู่นี้นะครับก็ เป็นฝั่งของเชลซีเนี่ยข่มได้มากกว่านะครับเอาชนะไปจนถึงสี่นัดนะครับจากหกนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับส่วน เชลซีเนี่ย ฟอร์มไม่ได้แบบแบบเสถียรขนาดนั้นนะครับชนะบ้างแพ้บ้างเสมอบ้างนะครับเออล่าสุดก็เพิ่งแพ้มิสเซนโบมา ส่วนไอ้เกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอเครู้แหละว่าฟอร์มอาจจะดูเหมือนว่าจะดีแต่ว่าสุดท้ายท้ายที่สุด ก็ยังมี drop บ้างมีแพ้วูฟ สองหนึ่ง มีแพ้ ทางด้านของเอเวอร์ตัน สองศูนย์ แพ้แมนยู สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้สำหรับเชลซีนะครับส่วนฟูแล่มก็เหมือนเหมือนเชลซีในพรีเมียร์ลีกก็ยังไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับอันดับคะแนนมันก็ไม่ได้ต่างกันมากส่วนถ้าถามถึงเกมนี้โอ้โหเชลซี ตัวหลักก็ยังอยู่ครบนะเออไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโควิลซิลวาดิซาซี่กุสโตกองกลางก็ครบเหมือนกันตัวหลักเอนโซไกเซโดกาลาเกอร์เนี่ยปีกซ้ายก็ตัวหลักสเตอร์ลิงปีกขวาก็โคพาเมอร์ตัวหลักขาดแค่กองหน้าโบย่ากับแจ็คสันก็เอาง่ายมันก็ไม่ได้มีใครเป็นตัวหลักหรอกสำหรับเชลซี ถ้าถามถึงจะเจาะถึงตรงไหนเอาเอาเอาส่วนที่เชลซีควรที่จะต้องเล่นงานฟูลแลมมากกว่า เอาส่วนที่เชลซีนั้นควรที่จะต้องการเล่นงานของฝ่ายตรงข้ามก็คืออะไร หนึ่งเลยควรที่จะต้องเล่นงานทางด้านของแบ็คฝ่ายตรงข้ามโรบินสันเนี่ยเป็นนักเตะที่โอเครู้แหละว่าสูงโอเครู้แหละว่ามีทักษะในเกมรับดีแต่หลายๆครั้งหลายๆจังหวะเนี่ยโรบินสันเนี่ยจะชอบพลาดจังหวะสุดท้ายอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการโดนหลอกหรือแม้แต่การหลอกไปเปิดเออซึ่งโอ้โหวันนี้โคพาเมอร์พรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้โคพาเมอร์ต้องไปเจอกับโรบินสันซึ่งถามว่าโคพาเมอร์นั้นเป็นนักเตะที่มีความเร็วไหมก็ไม่เป็นนักเตะที่จี๊ดจ๊าดไหมก็ไม่เหมือนสเตอร์ลิงไหมก็ไม่แต่โคพาเมอร์นั้นจะมีจุดเด่นที่ ใช้มันสมองเออเป็นนักเตะที่เอาง่ายปีกกึ่ง playmaker เป็นตัวสร้างสรรค์โอกาสคอยล็อกคอยเปิดบอลหรือแม้แต่การสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนโคพาเมอร์นั้นจะทำได้ดีซึ่งณจุดนี้แหละไอ้ทางฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายของฟูลแลมเนี่ย ถ้าโคพาเมอร์เล่นได้ดีและเล่นออกนะและประสานงานกับเพื่อนได้คอยสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนเนี่ย ผมมองว่าจะสร้างความเสียหายให้กับทางด้านของฟูลแลมได้พอสมควรแต่ โอเคด้วยแหละว่านัดที่แล้วแม่งเล่นไม่ค่อยดีนัดที่แล้วเล่นไม่ออกส่วนหนึ่งก็อาจที่จะมาจากแผนการจัดทีมของพอตด้วยเพราะว่าพอตเนี่ยนัดที่แล้ว ส่งโคพาเมอร์นั้นเป็น false nine ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวนั้นไม่ถนัดเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งเกมนี้ในพรีเมียร์ลีกเราก็ต้องดูกันว่าถ้าได้ลงตำแหน่งที่ถนัดจริงๆของแกแล้วเนี่ย การเล่นจะเป็นแบบไหนและจะยังดีอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับโคพาเมอร์ส่วนสเตอร์ลิงวันนี้ เอ่อถามว่าคาซิเน่มีความเร็วไหมมีนะเออแล้วก็เวลาการไล่ปีกฝ่ายตรงข้ามแต่ละทีเนี่ยคาซิเน่ดูเหมือนว่าจะเอาอยู่แต่สิ่งที่คาซิเน่ไม่มีคืออะไร สิ่งที่คาซิเน่ไม่มีก็คือ การโดนลุมสองต่อหนึ่งเออและโคบิลวันนี้โอ้โหเป็นแบ็กซ้ายซะด้วยผมไม่รู้นะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเวลาประสานงานกับสเตอร์ลิงเนี่ยมันจะยังดีเหมือนตอนแรกๆหรือเปล่าที่แรกๆเลยนะของฤดูกาลแม่งไม่ค่อยเติมแล้วพอสแม่งสั่งเติมหลังจากนั้นเล่นดีเว้ยโคบิลมี assist บ้างแต่ผมไม่รู้นะว่าหลังจากที่แพ้ไปหลังจากที่เสียความมั่นใจไปเนี่ยหลังจากที่เจ้าตัวโดนเผาและโดนนำที่เชลซีแพ้ หนึ่งศูนย์ ก็เพราะมันเนี่ย มันจะเสียความมั่นใจในจุดนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในเกมที่เจอกับฟูลแลมวันพรุ่งนี้ จะยังเล่นได้อยู่หรือเปล่าสำหรับโควิลและการประสานงานกับสเตอร์ลิงเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่า คาเซเน่เนี่ยถามว่ามันมีความเร็วไหมมันมีแต่เวลามันโดนลุมอ่ะมันจะชอบเอาไม่อยู่และเกมนี้ผมอยากเห็นอยู่เหมือนกันว่าสองคนเนี้ยสเตอร์ลิงกับโควิลเนี่ยถ้ามันได้ลงอยู่ฝั่งซ้ายด้วยกันจริงๆนะ การประสานงานมันจะเป็นอย่างไรมันจะเป็นแบบไหนเออถ้าทำได้ดี อย่างแรกเลยสิ่งที่คุณจะได้ก็คือฝั่งซ้ายนั้นจะเล่นได้ง่ายขึ้นและคุณจะทำเกมยังไงก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการล็อกไปเปิดหรือแม้แต่การจี้ตัวต่อตัวเข้าเขตพื้นที่อันตรายและยิงเนี่ยคุณจะทำได้ง่ายมากขึ้นถ้าคุณเล่นกันได้ดีและคุณทำได้ และเผาทางด้านของคาสซันเน่ได้เออ แล้วทางด้านของกองหน้าอาร์มาโดโบย่าอันนี้ผมไม่หวังอยู่แล้ว คือผมไม่หวังผม เข้าใจแล้วแหละว่า กองหน้าของเชลซีณฤดูกาลนี้ มันหวังอะไรไม่ได้ไม่ได้จริงๆหนึ่งเลยที่โอ้โหอันนี้ทุกคนใครไม่รู้ก็บ้าแล้วอะการจบสกอร์หวังไม่ได้อยู่แล้วมันจะเป็นกล่องสุ่มเว้ยวันไหนจะยิงได้ก็ยิงได้หรือแม้แต่วันไหนที่ดูเหมือนว่าจะยิง เอ่อได้มันก็ยิงไม่ได้ เวลายิงเนี่ยชอบติดบ้างชอบแปรซ้ายไปขวาไม่ตรงกรอบบ้างไม่ตรงประตูบ้างแม้แต่ห้าหลาจ่อๆมึงก็ยังยิงข้ามคาน ผมไม่หวังอะไรกับกองหน้าขอแค่พิงบอลได้พักบอลได้ส่งบอลให้เพื่อนได้ทำชิงหนึ่งสองได้ก็พอแล้ว ก็พอใจแล้วเออสำหรับณตอนนี้นะเออณตอนนี้ส่วนกองกลางเนี่ยถ้าจะถามถึงใครจะฝากผีฝากใครได้ รู้แหละว่าฟูลแลมนั้นเป็นทีมที่เอ่อด้อยกว่าเราเป็นทีมที่ ว่าด้วยชื่อชั้นนักเตะนั้นไม่ได้ดีมากกว่าเรามากสักเท่าไหร่ แต่คุณก็อย่าประมาท เพราะว่าอะไรเพราะว่ากองกลางของฟูลแลมเนี่ยไอปาลินย่าเนี่ยไอปาเลล่าเนี่ยเล่นโคตรดี เล่นดีจริงๆการขึ้นเกมและการทำเกมรุกเนี่ยโอ้โหถ้าจะถามถึงนะ ไอปาเลล่าเนี่ยมันครองบอลเหนียวด้วยและโอ้โหเวลามันจ่ายบอลออกจากตีนเนี่ยแม่งจ่ายคมได้ไง เออแม่งแม่งจ่ายให้เพื่อนแล้วแบบเพื่อนได้เปรียบทันทีเลยสิ่งสิ่งนี้แหละผมมองว่าไกเซโดเนี่ยควรจะเป็นคนที่ฝากผีฝากไข้ได้ในเกมรับส่วนเกมรุกเนี่ยคือเราต้องหวังกาลาเกอร์กับเอนโซนะเพราะว่าสองคนนี้ เอ่อหนึ่งเลยกาลาเกอร์มีความขยันสองเลยคือเอนโซนั้นมีการขึ้นบอลยาวที่ดีและถ้าช่วยกันได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับแดนกลางเออประมาณนั้นสำหรับเรื่องของเชลซีส่วนกองหลังเนี่ยผมห่วงคนเดียวก็โคบิลเออคนเดียวแหละส่วนเตโกซิวากับดิซาซี่นั้นก็ ไว้ใจได้ไว้ใจได้เออประมาณนั้นสำหรับกองหลังส่วนฟูลแลมสิ่งที่ต้องระวังสำหรับฟูลแลมคืออะไรสำหรับเชลซีนะเชลซีต้องระวังฟูลแลมในเกมรุกคืออะไรหนึ่งเลยคือวิลเลียน อันนี้คือเป็นเด็กเก่าของเราเรารู้แหละว่าวิลเลียนนั้นอาจจะ drop ไปบ้างด้วยอายุอานามเนี่ยความเร็วของเจ้าตัวของพี่แกของวิลเลียนเนี่ย อาจจะ drop ไปบ้างแต่คุณอย่าลืมนะ นัดล่าสุดหรือสองนัดล่าสุดนี่แหละที่เชลซีเจอฟูลแลมเนี่ยมันจะมีนัดหนึ่งที่วิลเลียนนั้น ยิงทีมเก่าได้ยิงเชลซีได้และลูกนั้นเป็นการยิงที่สุดสวยเหมือนกัน ปั่นโคตรสวยโคตรงามนะครับสิ่งสิ่งนี้ผมมองว่าอย่าประมาทและความเร็ววิลเลียนเนี่ยโอเครู้แหละว่าอายุเยอะแล้วแต่ ดูเหมือนว่ามันก็ยังไม่ได้ drop ขนาดนั้นความจี๊ดจ๊าด ความขยันหรือแม้แต่การจี้ตึงต่อหนึ่งเนี่ยวิลเลียมดูเหมือนว่าจะทำได้ดี ไม่ได้แพ้จากตอนที่อยู่เชลซีและโอ้โหด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรม การฟื้นฟูเทคนิคกีฬาของหน้าปัจจุบันเนี่ยผมมองว่านักเตะมันเล่นได้ยาวอยู่แล้วอะอายุมันยาวอะดูอย่างเตียโกซิวาดิสามสิบเก้ายังเล่นในลีกระดับท็อปได้ขนาดนี้ ส่วนตัวนะผมมองว่าวิลเลียนเนี่ยวันนี้ต้องเจอกับมาโลกุโซและมาโลกุโซนั้นต้องเอาให้อยู่ถ้าเอาไม่อยู่สิ่งที่จะเสียหายที่ตามมาก็คือ จะเป็นกรรมของดิซาซี่ที่จะต้องโอ้โหยอมรับว่ามัน เป็นอะไรที่หนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าวิลเลียนนั้นก็มีประสบการณ์ความเก่าจากพรีเมียร์ลีกสูงอยู่เหมือนกันเออเรื่องนี้ผมไม่อยากให้มองข้ามนะครับว่า ถ้าคุณประมาทคุณก็จะโดนเผาและคุณก็จะโดนยำเละเหมือนตอนที่แพ้ทีมจากแชมเปี้ยนชิพนะครับเออส่วนอีกคนหนึ่งเลยที่ไม่อยากให้ประมาทก็คือกองหน้าอย่าง คิมิเนส คิมิเนสเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความแข็งแกร่งมีเขาเรียกว่าอะไรอะสมส่วนมีแรงโน้มถ่วงจากตัวเองที่ดีเวลาโดนชนเวลาโดนปะทะเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยล้มยากและเวลาได้ลูกโต้กลับเนี่ยส่วนมากนะครับคิมิเนสนั้นจะทำได้ดีและโอ้โหถามว่าเวลาโต้กลับเนี่ยมันนิ่งนุ้ยมันจี้ตัวต่อตัวเนี่ยสมมตินะโต้กลับไปเกือบถึงหน้าปากประตูของเราแล้วอะกองหลังเชลซีวิ่งตามอะมันไม่โลกนะ เออมันไม่โลกมันดูช่องว่ามันจะควรยิงตรงไหนหรือแม้แต่มันจะดูเพื่อนว่าเพื่อนจะเติมไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะแลบ overload ยิงอะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่มันอะแต่มันเล่นดีจริงๆและมันมีความเร็วสิ่งหนึ่งเลยผมไม่อยากให้ดีซาซี่นั้นเสียเหลี่ยมเพราะว่าได้ ความแข็งแกร่งดีซาซี่แม่งสู้ได้อยู่แล้วแต่ผมไม่อยากให้เสียตรงที่ความเร็วเพราะว่าดีซาซี่นั้นไม่ได้เป็นนักเตะที่มีความเร็วจี๊ดจ๊าดมากพอสมควรเออประมาณนั้นก็นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องระวังสำหรับเชลซีนะครับเกมนี้ ถ้าให้ผมหวัง ผมหวังให้ชนะ หรือแม้แต่เสมอเนี่ยเสมอนี่น่าผิดหวังนะเออเสมอนี่น่าผิดหวังด้วยฟอร์มที่ในพรีเมียร์ลีกมันก็ไม่ได้แย่แต่ในบอลถ้วยมันเพิ่งผิดหวังมาไง เออผมมองว่าควรจะชนะและควรจะเอาความมั่นใจกลับมาเออในเกมนี้ถ้าคุณแพ้และถ้าคุณทำไม่ได้คุณยิงไม่ได้คุณก็จะต้องรับบทลงโทษกรรมของคุณที่จะโดนแฟนบอลด่าต่อไปนะครับสำหรับเชลซีนี่ก็รอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรวันเสาร์เจอกันนะครับสำหรับไลฟ์สดหลังเกมนะครับบ๊ายบาย